สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูจะมาสาธิต วิธีการส่งงานในโน้ตของแต่ละห้องเรียนนะคะ เมื่อเข้าห้องเรียนแล้วจะไปส่งงานที่คุณครูมอบหมาย จะไปโน้ตนะคะ นักเรียนก็แตะที่ ขีดสามขีดมุมขวาบนของโทรศัพท์ นะคะ ก็จะเข้าสู่หน้านี้ มีทั้งอัลบั้ม มีทั้งโน้ต นะคะ สิ่งที่เราจะใส่ก็คือโน้ต แตะไปคำว่าโน้ต เมื่อสไลด์ดูก็จะเห็นโน้ตที่เรียงลำดับล่าสุดนะคะ ไล่ลงมา อย่างนี้เป็นต้น ถ้าจะส่งงานโน้ตของคุณครูคนใด อ่ะสมมุติจะส่งงานของคุณครูไก่
สวัส
วิทยาการคำนวณสัปดาห์นี้
นักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ
ก็แตะไปที่
กลับมาพบกันในราย
เครื่องหมายเครื่องหมาย
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นปห้า
วงกลมจุดสามจุดเนี่ยนะคะ
สัปดาห์นี้
ตึง อ่า เห็นไหมคะ จะมีคนที่เขาส่งแล้ว เราจะส่งต่อ แล้วก็พิมพ์ชื่อ เด็กหญิงไก่ แนบรูปภาพก็คือแตะกล้อง แล้วเราก็เลือกรูปที่เราทำไมคะ จะส่ง ตึ้ง แตะหนึ่งรูป รูปก็จะมาแล้วก็กดเลือก ภาพก็จะมาแล้วค่ะ มีข้อความเด็กหญิงไก่ มีรูปที่จะส่งแล้วก็กดเครื่องหมายส่งค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะไปต่อ งานที่เขาส่งไว้ก่อนหน้านี้ ในโน้ตนี้ก็จะมีสองความเห็นที่ส่งมาแล้ว คุณครูก็จะรวบรวมงานได้ง่ายขึ้น
คะ
แล้วก็ไม่ไปรกในแชทห้องเรียนค่ะ ลองดูนะคะไม่ยากค่ะ